โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม BankTV นะครับ วันนี้ผมก็จะมาโปรโมท channel นะครับ มาดูกันเลยนะครับ คนแรกนะครับ โปรโมท channel channel เพื่อนผมนะครับ ไม่ใช่ channel อะไร หรอก โอเค channel คนแรกนะครับก็คือ Kea GameMer TV นะครับ ก็เป็นคลิป cast เกมนะครับก็ cast เกมนะครับทำมีสอนสร้างบ้างเล็กน้อย โอ้โห ตอนนี้ผมกำลังเอ่อ เป็นหวัดนะ เป็นหวัด <laughs> กด subscribe ตรงนี้นะครับ เห็นหรือยังครับ ติดตามนั้นที่ผมเขียนแล้วก็กดแจ้งเตือนตรงนี้ได้เลยนะครับ อย่ากดช่อง กดช่องผมด้วยนะครับ กดช่องผมด้วย อย่ากด คนต่อไปครับ M N TV นะครับ เพื่อนผมนั่นเลยนะครับ ก็คือช่องนี้เขาจะถ่าย จะถ่ายนอก นอกโทรศัพท์นะฮะ ก็คือใช้กล้องตัวเองแหละถ่าย บางที่ผมก็ดูแล้ว บางที่ผมก็ไปดูทีละ โอเค นี่คลิป เพิ่งทำมาใหม่ๆนะครับ ไปดูที่เกี่ยวกับก็ได้ ไม่ผู้ติดตามแค่แปดคนเอง แต่ว่าดูต้องดูสองร้อยห้าสิบเจ็ดครั้ง นะครับ ก็ฝากกด subscribe และไลค์ช่อง สองช่องนี้ด้วยนะครับ เข้าไปดูกันได้นะครับ โอเค ลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับ ทั้งสามช่องนี้แหละนะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งของผม อีกช่องหนึ่งก็คือ Stave Tube ที วี แหละ เออ ไม่ใช่ Steve Tube Gaming เออ เออ ใช่ใช่ เดี๋ยวไปที่ช่องของผมก่อนนะ นี่ช่องของฉัน ทำไมไปกดวิดีโอเดี๋ยว อ๋อ กดตรงนี้สิ ลืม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  ตรงนี้ แล้วก็จะมี Steve Tube Gaming นะฮะ ก็ฝากไปกดด้วยนะฮะ ในห้าคนแล้ว มีคนมากดนะ นี่ก็คลิปเดียวเลย intro มีแต่คลิป intro เนี่ย โอ้ย เป็นน้ำมูกอยู่ด้วยเดี๋ยว โอ้ย ไข้ โอ้ย นะครับ จะร้อง สี่ร้อย Subscribe โอ้โห โคตรเจ็บแมว ชอบ ขอบคุณทุก ขอบคุณทุกสำหรับติดตามนะครับ ก็ไปเลยฮะ เออ ไปละ โอเค แต่ว่าบาง บอกอะไรอย่างนะคะ บางคลิปแบบผมเข้าไปทำปกคลิป ผมไปใส่ปกคลิปนะ โอเคเกลียด โดยเฉพาะไอคลิปเนี้ยเนี่ย ไอคลิปเนี้ยผมไม่มี โปรแกรมตัดต่ออะไรนะ ในคอมนะ ผมในคอมตอนนั้นด่วนจริงๆเลย ผมก็เลยไปเอาโปรแกรม Paint มาตัดต่อ ดูสิครับปกคลิปผม แบนจังเลยอ่ะ เออ โอเค ถ้าบอกคลิปมันเล็กไปได้ก็ขอไปด้วยนะฮะ พอดีว่ามันตอนนั้นไม่ได้ทำโทรศัพท์นะ เอาข้อมูลเป็นในเล่นในทำในคอม นะครับ ส่วนที่คลิปไม่ค่อยลงมานานมากเดี๋ยวส่วนมากผมจะตัดต่อในคอมนะ เพราะตัดต่อในคอมจะง่ายกว่าในโทรศัพท์ นะครับ เวลาจะซูมอะไรนี่สามารถซูมได้นะ ตอนนี้ก็คือ เอ่อ เวลาผมเล่น แต่ว่าถ้า เป็นเร่งด่วนจริงๆเลยนะ ไม่ถึงกับจริงหรอก สมมติว่าผมโปรโมทแชแนลผมก็ไม่จะตัดต่อวิดีโออะไรมากๆอะนะ แค่พอให้มันลงคลิปได้ โอเคก็ฝากแค่นี้นะ